นี่จ้ะ เห็นไหม มันก็อร่อยเหมือนกันจ้ะนะเราจะชิมให้ดู รสชาติเข้มข้นจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้จอยจะมาทำทอดมันไก่จ้ะนะ คือปลาที่นี่คือปลาเนื้อเหนียวที่เนี่ยหายากจ้ะนะ ที่อังกฤษส่วนใหญ่จะเป็นปลาทะเลแล้วเนื้อมันจะไม่เหนียวเหมือนบ้านเรา จอยก็จะใช้ไก่ทำแทนจ้ะเหมือนทอดมันไก่เนาะ ก็จะมีไก่จ้ะจอยก็ซื้อเนื้ออกไก่มา เนื้ออกไก่คือต้องบดให้ละเอียดจ้ะบดให้เหนียวเลยจ้ะนะ นั่นแหละจ้ะแล้วก็จะมีเครื่องแกงจ้ะมาดูกันว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างเพื่อนๆ ส่วนผสมคือเนื้อไก่จ้ะบดให้ละเอียดเลยจ้ะ นะเนื้อไก่อย่างเดียวจ้ะ พริกแกงจ้ะ นะตำใส่กระชายเยอะๆจ้ะ ใบมะกรูด หั่นฝอยจ้ะ แล้วก็ถั่วจะหั่นบางๆจ้ะไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่จ้ะนะ มีผงชูรสจ้ะ แป้งโกกิ แล้วก็น้ำปลาจ้ะ ไม่ใส่น้ำตาลจ้ะ ใส่ผงชูรสลงไปจ้ะ หรือรสดีก็ได้จ้ะนะ ชอบแบบ เพื่อนๆชอบใส่อะไรก็ใส่ลงไปจ้ะ น้ำปลาจ้ะกะเอาจ้ะ แป้งนี่ก็กะเอาเหมือนกันจ้ะ ใส่พอให้เขาแบบเนื้อไก่มันติดกันดีจ้ะ แล้วก็พริกแกงจ้ะ ชอบมากชอบน้อยใส่ลงไปเลยจ้ะ คลุกเคล้าเครื่องแกงให้เข้ากันจ้ะทุกอย่าง จะเหนียวหน่อยนะเพื่อนๆนะ ค่อยๆนวดไปจ้ะ ไก่ถ้าแช่ช่องแข็งสักครู่นี่จะดีเลยจ้ะแล้วก็นำมาบดเนี่ย มันจะทำให้ ทอดมันเราเด้งดีจ้ะนะ เหนียวมากจ้ะก็ต้องใช้ทัพพีเนี่ยจ้ะ ผสมให้เข้ากันจ้ะ เสียงจอยก็แหบหน่อยวันนี้ ใส่ถั่วลงไปให้หมดเลยจ้ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะเพื่อนๆนะ ใบมะกรูดจ้ะ เพิ่มความหอม คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ แล้วก็เราก็นำไปทอดจ้ะ ก่อนจะทำก็เอามือชุบกับน้ำมันก่อนนะเพื่อนๆนะ น้ำมันพืชนะจ๊ะ เพราะว่า จะได้ปั้นง่ายๆจ้ะ นี่ทำอย่างเงี้ย มันจะได้ทำง่ายๆจ้ะถ้าเราไม่ชุบเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆเอ้ยมันติดมือมาก ชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ทำไปเลยจ้ะ ใช้ไฟปานกลางจ้ะ นี่จ้ะทำไปจ้ะ สุกแล้วจ้ะหน้าตาก็ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะ เห็นไหม มันก็อร่อยเหมือนกันจ้ะนะเราจะชิมให้ดู รสชาติเข้มข้นจ้ะ รสชาติเข้มข้นดีจ้ะเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะเพื่อนๆนะใช้ไก่ใช้หมูแทนปลาก็ได้จ้ะนี่จ้ะ จอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะ